เมืองไทยจะร้อนแค่ไหนมาพื้นหิมะที่บ้านปรุงได้นะคะปรุงเลือกที่จะสู้ต่อกับการทำพื้น loft นะคะป้ากับแม่ก็ต้องอดทนกันนิดนึงปรุงอยากได้สีเข้มขึ้นก็สั่งสีเข้มมาเลยค่ะมันพลาดแล้วแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสิทธิ์เลือกกันเนาะรอบก่อนปรุงรอสีค่อนข้างนานนะคะ
คนเรา
ประมาณอาทิตย์หนึ่งไปทำห้องน้ำก่อนทำให้พื้นปูนที่ทาเนี่ยมันเป็นพื้นเก่าปัญหาของโป่งก็คือโป่งอะทาพื้นหนาไปก็ร่องรอยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะระหว่างรอสีก็คือมันต้องใช้พื้นบ้านทั้งวันนะคราบน้ำมงคราบน้ำมันคราบการเดินมันก็ค่อนข้างจะเยอะเลยต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ
ปัน แล้ว เนี่ย
แล้วค่อยลง primer จริงๆอะสีรองพื้นปกติอะต้องทาแล้วแห้งเท่าไหร่นี่มันก็ยิ่งดีนะด้วยความที่พื้นปูนโป่งมันเป็นสีขาว
นะ
primer ไปจริงๆอะมันเป็นสีใสนะ แต่แบบมันเอืองเอืองฟ้ามานิดนึง พอทาไปมันก็เลยกลายเป็นสีทองฟ้าเมฆซะงั้นป้ากับแม่ชอบพื้นสีขาวนะคะเราก็ต้องไม่ลงแว็กด้วยนะ
จริง
เพราะเขาบอกว่าคนแก่เดินง่ายมันไม่ลื่น ที่สำคัญคือสว่างเห็นยุงเลยค่ะพอแม่มาเห็นสีฟ้านี่ยิ่งชอบ
ยิ่ง
แต่ในหัวของโป่งมันไม่ใช่สิ่งนี้อะสีเทาอ่อนนะคะ เหมือนเดิมเปิดเองไม่ได้อาศัยพี่วินช่วยเปิดจะมีอุปกรณ์ครบยกเว้นน้ำยาเคลือบที่หนักมากๆก็น่าจะเป็นปูนเนี่ยสิบสองกิโลเลยนะที่เลือกเป็นสีเทาที่อ่อนที่สุดค่ะ
มี อาจ ค่ะ สี
รอบนี้ปุ่งจะรอให้
ค่ะ
primer แห้งก่อนนะคะเลยมากินมาม่าบูลด็อกแทนไม่รู้เลยนะว่ามันเป็น
ก็เลย ปุ่ม
red spicy อยากกินคืออยากกินแบบเผ็ดให้มันลงให้ไปเลยเกาหลีที่อร่อยต้องกินคู่กับกิมจิไข่ดาวแล้วก็หมูสามชั้นย่างได้ที่ไม่มีน้ำมันที่มีกลิ่นไหม้ๆกับน้ำมันงานิดนึงเนาะรอบนี้หมูสามชั้นไม่มีป่งก็แอบไปเอากระดูกต้มเปื่อยของป้ามากินค่ะ
ปอง มาม่า แต่ รอบ
กินคู่กับสาหร่ายนี่คือเข้าสุดๆเห็นสีปูนแล้วคือแอบคิดในใจ
พอเห็น
เอ้ย มันจะเซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่าเนี่ยปูนในอัตราสามต่อหนึ่งค่ะ
ผสม
แต่เดี๋ยวนี้ปงเริ่มผสมแบบให้มันเหลวขึ้นเนาะ มันจะได้ทาง่ายแล้วก็เนียนขึ้นเนี่ยเจ้าปัญหาที่ทำให้ต้องเปลี่ยนพื้นน้องตัวดำนะคะ
เนี่ย
ทีไรก็หาไม่เจอก็เลยต้องทำให้พื้นสว่างขึ้น
รอบก่อนโป่งผสมตามสูตรสามต่อหนึ่งแล้วแต่โป่งรู้สึกว่ามันเหนียวมันอาจจะเป็นที่ว่าภาชนะที่เราใช้วัดอะไม่มาตรฐานพอนะคะโป่งก็เลยเปิดดูคลิปแล้วก็ผสมให้มันเหนียวเหนียวเหมือนครีมคล้ายๆในคลิปอื่นนะคะออกมาก็คือยังดีนะคะแต่พื้นเราอ่ะมันไม่ค่อยเกลี้ยงใช้เกรียงปาดอะเศษฝุ่นเศษหินเล็กๆอะค่ะก็จะติดเกรียงแล้วก็กลายเป็นรอย
ค่ะ ค่ะ โคตรเหนื่อย ปูนมันไม่หมดสักทีแล้วมันปวดหลัง
ปัญหาอีกก็คือผสมปูนเยอะไปแล้วทีเนี้ยมันเสร็จยากจะหยุดพักไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าปูนมันจะแห้งจะแมวที่มากวนโป่งเวลาทำอีกโอ้ยแต่ยังไงน้องก็คือกำลังใจตัวเดียวที่มีให้โป่งเลยหายเหนื่อยไปได้อีกนานเลยค่ะเริ่มทำมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะตอนนี้ก็คือสองสามทุ่มแล้วก็คือยังไม่เช้ามันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเวลาทารองพงรองพื้นมันก็ต้องรอเนาะสีที่ลงตอนแห้งนี่คือโป่งก็ชอบมากเลยนะคะข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นแบบที่โป่งทำลาย
ไอ้ เริ่ม เสร็จ
loft มาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ครั้งก่อนดูความเป็นอยู่ของปาดีทุกวันนี้ก็ต้องทำอะไรข้างนอกอดทนแป๊บๆนะคะหลานกำลังสู้อยู่รอบสีเทาโป่งจะลงแค่รอบเดียวขอเรียบๆบางๆเลย
รอบ
ที่บางเพราะว่ารอบก่อนมันหนาแล้ว แว็กแล้วมันจะไม่ซึมแล้วก็ไม่แข็งแรงเอาค่ะ
เริ่มงานเจ็ดโมงเช้าเสร็จงานสี่ทุ่มผลงานก็ไม่ได้ไปไหนเลย ตอนนี้ก็คือต้องรอปูนแห้งอย่างเดียว ปูนแห้งเสร็จเนี่ยก็ต้องมาขัดขัดขูดขูดเหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนที่เป็นปูนขาวเนี่ยปงขัดเนี่ยทุกเจ็ดวันเลยนะคะ เข้าห้องน้ำเสร็จก็ขัดกินข้าวเสร็จก็ขัด คิดว่าถ้าเสร็จแล้วคงได้มีโอกาสไปหาหมอนวดแขนตอนนี้ยังไม่เสร็จแมวที่บ้านก็นวดนิ้วไปก่อนเลยค่ะ แต่พอเห็นลวดลายปูนที่ทำไว้ลมท้องลายเพิ่งคลอดเสร็จเลยค่ะ แบบนี้ปงควรไปต่อหรือพอดีคะ